สวัสดีครับท่านผู้ชม อ๋อมาดูอาณาจักรของไอล้อเหล็กนะครับ ผมไม่ได้มาถ่ายไม่เคยเข้ามาถ่ายเลยนะท่านผู้ชมบ้านเขานี่สุนัขค่อนข้างดุเลยเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ค่อยเข้ามาถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้เคยเข้ามาถ่ายเลยนะเคยแต่ไปถ่ายข้างนอกนะท่านผู้ชม ก็นี่ครับก็มีตอนนี้จอดอยู่เพราะว่าติดช่วงปีใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็จอดเช็ค จอดซ่อมเช็คนะครับ มีทั้งหมดกี่คันเนี่ย1 2 3 4คัน 4-5 คันนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถ อันนี้ ไหนอะจะมีตู้พี่ไม้1คันนะครับ ตู้พี่ไม้ กี่คันมันไม่แน่ใจแต่ตู้ส่วนมากก็ขึ้นสร้างเองครับ ต่อเองสร้างเองครับบิวเองหมด มีหมด4คันตอนนี้ก็นี่ออกรถตีใหม่มาออกรถตีดินใหม่มา1คันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเพิ่งจะไปตีแล้วก็กลับมาก็จะเช็ครายละเอียด เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นรถใหม่นะครับ แล้วก็ดูรถเกี่ยวไปก่อนมีอะไรบ้างเลอร์ นี่ช่างคนนี้ช่างโอ้นี่ช่างดั้งเดิมเลย ก็ซ่อมด้วยครับขับด้วย คันนี้ก็ อันนี้อะไรนะโซ่กระไดคอหลุด เข้าตู้นะครับนี่ต้องเช็คดีๆนะโซ่กระไดคอ เปลี่ยนโซ่กระไดคอใหม่ครับแล้วก็ดาม เนี่ยโซ่กระไดคอต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุด หรืออะไรเข้ามาเนี่ยมันงานมันใหญ่งานหยาบงานใหญ่เลยครับนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนยกชุดเลย คือยกชุดหมดเลย ทั้งน่าจะทั้งข้างบนข้างล่างเลยครับโอ้โหนี่ชุดนี้ก็น่าจะเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย ซีรอบล่างซีรอบบน สันกลางกระดูกกลางครับลูกตี ใหม่หมดเลยครับ ใหม่หมดเลย ยกชุดเลย โซ่ก็เปลี่ยนใหม่โซ่นี่ก็ 6-7 พันแล้ว ตอนนั้นเป็นลูกกระไดเดิมนะแล้วก็ดามเอา เปลี่ยนเพลา โอ้ชุดนี้ก็ น้องๆแสนนะชุดนี้ครับเปลี่ยนชุดนี้ครับ นี่กำลัง เช็ครถใหม่อยู่ อันนี้เป็นราวน็อตต่อนะราวน้ำ อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะท่านผู้ชมอยู่ เนี่ยบ้านผมก็ประมาณเดินข้ามไปเนี่ยหน่อยเดียว ช่วงนั้นไม่ได้มานะเข้ามานี่สุนัขยังดุเลย อันนี้ของเป็นนี่คันพี่ไม้ตู้พี่ไม้ ช่วงบนพี่ไม้หมดเลย อันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับ ของไอรอเล็ก ไม่รู้ว่า รถตีดินมา <laughs> รถตีดินมาเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะขับคันนี้นะครับ น่าจะคนในอู่นี่แหละ ว่าลูกน้องเขาเยอะอยู่ ช่วงนี้ก็จอดกันหมดนะอู่ไหนก็น่าจะจอดกันมาเพราะว่าโรงสีมันปิดนะครับ โอ้นี่ไงรถตีดินคันดั้งเดิมเขาว่า นี่เดี๋ยวพาไปดู โรงสีมันปิดก็หยุดนะครับ หยุดเกี่ยวกันหมดเลย นี่ไงคันดั้งเดิมอ่ะท่านผู้ชม นี่ยังไม่ได้ยังอยู่ครบนี่นะมีอะไรบ้างครบเลยเครื่องโอ้ย นี่เขาเคยมีครับเรื่องประสบการณ์รถตีดินเขามีอยู่แล้วไง คันใหม่มาก็มีไอ้
อะไรครับ
คันเนี้ย
ฮะ
คันนี้ทำไงอ่ะ
อันนี้เดี๋ยว รอน้องกันจะมาเลี้ยงพี่
<laughs> เดี๋ยวให้ช่างหนุ่ม
ช่วงล่างไม่ไหวช่วงล่างเป็นช่วงล่าง10เอง
ช่วงล่าง10ไม่
เหนื่อย
มันแตกบ่อยแล้วไง
ครับแตกบ่อย ไปโหนหนักๆเดี๋ยวแตก เดี๋ยวลากขึ้นเนี้ย
ไม่มีอะไรครับยกช่วงล่างใหม่ก็ใช้ได้นี่
ครับ ช่วงล่างใหม่
โอ้ตอนแรกนึกว่าไม่อยู่แล้วเนี่ย ของเป็นช่วงล่าง10ท่านผู้ชม
ช่วงล่างครับ
ช่วงล่างมีปัญหาช่วงล่างแตกบ่อย
ช่วงล่าง 10
ช่วงล่าง10 HT ต้นตำรับเลยมั้งอ่ะอันนี้ต่อเองเลยหรือว่าอูน
ต่อเอง หลายปีแล้วคันนี้ หางกระจรกิบ
อุ้ย นี่ไงผมว่าประสบการณ์เขามีอยู่แล้วไง นี่เลยเดี๋ยวคันใหม่มาก่อนเข้าที่เข้าทางก่อน พอคันใหม่เข้าที่เข้าทางก็นี่เลย
ครับ
ต่อคันนี้ต่อเลย
ให้ช่างผ่าตัด
<laughs> อันนี้ น้องๆแสนเลยมั้งจน
ครับไส้แตก
<laughs> ใส่แตก
ไส้แตกไอ้ราว
ไอ้ลูกมันหลุดหรือว่าลูกกระไดหลุดหรือว่าโซ่หลุด
ไอ้ ตับลูกตีอ่ะราวลูกตีอ่ะขาดฟาดที่รอบบนที่รอบล่างหมดเลย
อ๋อไม่ใช่ราวกระได
กระไดอยู่
กระไดไม่หลุดใช่ไหมอ๋อราวมันหลุด
ไม่หลุดครับ ราวหลุด
ไส้แตก
ฟาดเกลี้ยงเลยอ่ะฟาดตรงบันได พอมันปังปังปังมันยังไม่หยุดอ่ะก็ฟาดหมดอ่ะมันก็นึกว่าบันไดหลุดเข้าไงมันก็หยุดแต่หน้า
คันนี้ใครขับอ่ะ
ไอ้ก๊อตนี่แหละ คนปักซอยเนี่ย บ้านเรือนไทยอ่ะบ้านเรือนไทย
ก็ เด็กๆแค่แถวเนี้ยเนาะ นี่ก็ดั้งเดิมเลยขับดั้งเดิมเลยหยุดหมดอันนี้ จอดนิ่งมีเวลาเช็คด้วย เช็ครถไปในตัว ปีใหม่ เที่ยวไหนอ่ะ
ปีใหม่ไม่ยังวิทน้ำอยู่เลย
<laughs>
เมื่อคืนจะนอนนาสูบน้ำ
เขาดาวกลางนาเลย
ครับน่าจะกลางนา
ชิวๆตอนนี้ช่างเนาะเช็คอย่างเงี้ย เก็บรายละเอียดก่อนนะเพราะว่า มาไกลไหนๆก็มาแล้วก็ต้องเช็คเก็บรายละเอียดเลย จบเลยแต่มันลองน้อยด้วยลอง 4-5 ไร่เอง แต่ว่า ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากในอู่เขา ก็โดยปกติทั่วไปครับ จอดเช็ค เป็นเรื่องปกตินะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ